ภัยทางการเงินได้ปรับเปลี่ยนไปตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เช่น แชร์แม่มณี แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลอกโอนเงินออนไลน์ ลงทุน Forex ไปทำความรู้จักภัยทางการเงินที่เราควรระวังในปัจจุบันกันเลย ภัยแรกแชร์ลูกโซ่ รูปแบบของแชร์ลูกโซ่ที่พบบ่อยได้แก่ การเอาธุรกิจอื่นมาบังหน้า การการันตีผลตอบแทนสูงผิดปกติ ชวนฟังสัมมนาหรือแผนธุรกิจ แต่สุดท้ายไม่เคยจบสวย คือช่วงแรกจ่ายผลตอบแทนดี แต่ผ่านไปสักระยะหากหาสมาชิกใหม่ไม่ได้ จะเกิดปัญหาหมุนเงินไม่ทัน จนเลื่อนเวลาการจ่ายผลตอบแทนออกไป และปิดกิจการหายตัวไปในที่สุด เราสามารถป้องกันภัยจากแชร์ลูกโซ่ได้ ด้วยยันห้าไม่ที่ต้องท่องให้ขึ้นใจดังนี้ หนึ่ง ไม่โลภ จำไว้ว่าผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงก็สูงตาม ต้องคิดให้ดี อย่ามองแต่โอกาสจะได้ผลตอบแทนสูงเพียงอย่างเดียว สอง ไม่หูเบา ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับคนที่ไม่รู้จัก และดูไม่น่าเชื่อถือ สาม ไม่คล้อยตาม ปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ หรือไม่แน่ใจ สี่ ไม่ใจร้อน คิดทบทวนศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนหรือซื้อสินค้า ไม่ควรลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจมันจริงๆ และ ห้า ไม่หลงเชื่อ ต้องติดตามข่าวสารอยู่เสมอ จะได้รู้ทันไม่หลงกลมิจฉาชีพ ถ้าสงสัยว่ากำลังถูกหลอก สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ หรือติดต่อไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เพื่อให้ช่วยตรวจสอบบริษัทที่ชักชวนให้ร่วมลงทุนได้ แต่ถ้าตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่ ให้รวบรวมเอกสารทั้งหมดที่มี เช่น หลักฐานการโอนเงิน รูปถ่ายต่างๆ แล้วโทรขอคำปรึกษาได้ที่ศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบ กระทรวงการคลัง หรือแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่ ดี เอส ไอ หรือสายด่วนยุติธรรม กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ภัยต่อมา แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ มีด้วยกันหลายรูปแบบ เช่น หลอกให้ตกใจ โดยอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ธนาคาร แจ้งว่าบัญชีถูกอายัด แล้วหลอกให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบบัญชี หลอกให้ตื่นเต้น โดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร แจ้งว่าได้เงินภาษีคืน แล้วหลอกให้ทำรายการโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สำหรับวิธีป้องกันภัยจากแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ คือ ต้องคิดทบทวนอย่างมีสติ ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับใคร ไม่ทำรายการตามคำบอก ไม่รีบร้อนโอนเงินให้คนอื่น และตรวจสอบก่อนทำรายการทุกครั้ง แต่ถ้าตกเป็นเหยื่อของแก๊ง call center ให้รีบติดต่อธนาคารที่มีบัญชีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม มาถึงภัยต่อมาคือโจรในโลกออนไลน์ เช่น ปลอมเป็นธนาคาร โดยส่ง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลปลอมมาหลอกว่าได้รับรางวัล หรือบัญชีกำลังจะถูกอายัด เพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัวหรือ Username และ Password สวมรอยเป็นคุณในโซเชียลมีเดีย หลอกคนรู้จักว่ากำลังเดือดร้อน ขอให้โอนเงินมาช่วย นอกจากนี้ยังมีกลลวงการหลอกว่ารัก เช่น การติดต่อผ่านเว็บไซต์หาคู่ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ หลอกว่าจะมอบของขวัญให้ แต่ต้องโอนเงินบางส่วนไปให้ก่อน เมื่อโอนเงินไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย สุดท้ายคือการปลอมเป็นร้านค้าออนไลน์ โฆษณาว่าขายสินค้าที่หายาก หรือมีราคาของถูกกว่าตลาด แต่เมื่อโอนไปแล้วก็หายติดต่อไม่ได้ ดังนั้นเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเราสามารถป้องกันตนเองได้ดังนี้ จำกัดวงเงินและแยกบัญชีออกจากกัน ดูแลอุปกรณ์ให้ปลอดภัย เลือกใช้เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่ปลอดภัย ตั้ง Username หรือ Password ที่เดายาก ตรวจสอบความถูกต้องของรายการ รีบติดต่อธนาคารหากพบรายการที่ผิดปกติ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลมีเดียเท่าที่จำเป็นเท่านั้น สุดท้ายหากคุณพบเหตุการณ์ผิดสังเกต ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ให้ตั้งสติแล้วติดต่อสถาบันทางการเงินที่คุณมีบัญชีอยู่ทันที